เขียวธงขจี ก็เกิดไมตรีสามัคคีมัน สถานเรียนเกษตรนั้น เรา พัน บูชา เขียวงามป่าไร่ แผ่นดินถิ่นไทยไว้อุ่น นาโบไทยผลิตข้า ทุกแหล่งฟ้า ล่าอิ่มเอม สวัสดีครับกับรายการ Rayongwit Admissions นะครับผม อี พี หกสี่ นะฮะ อี พี หกสิบสี่ แล้วเป็นไงบ้างครับกับการสอบ GAT-PAT ที่มาถึงวันนี้เป็นวันแรกนะครับผม ซึ่งหลายคนก็ทำหลายคนเครียดเอาเลยฮะ แต่ไม่ต้องห่วง เพราะยังไงหลายคนก็มีที่เรียนแล้วครับ ใช่เปล่าเอ่ยไม่ว่าจะเป็นเกษตร นะหรือมหิดล นะธรรมศาสตร์บางคณะนะครับผม แหล่งศึกษาร่มเย็นเด่นริมสายชน เราทุกคนรักดุจหัวใจ นี่มันเพลงธรรมศาสตร์นะครับพอดีผมร้องได้ตั้งแต่สอบติดที่ธรรมศาสตร์ นะโครงการไอเพนนะผมเป็นของวิศวะไฟฟ้าอุตสาหการคือเรียนวิศวะไฟฟ้าร่วมกับวิศวะอุตสาหการ ที่ต้องเรียนวิศวะอุตสาหการเรียนไหนเรียนวิศวะไฟฟ้าด้วยก็เพราะว่า เราจะได้มอง มองสายการผลิตอย่างมีระบบอย่างเป็นระบบนะผมเรียกหลักสูตรนี้รวมกันว่า วิศวะไฟฟ้าอุตสาหการนะฮะ จบมาแล้วจะได้วส จุดบไฟฟ้านะครับผม ใช่ว่าฝา มันต่างจากวสจุดบก็มีการควบโทด้วยโดยการให้เขียนวิทยานิพนธ์และฟังสัมมนา
แล้วอุดยังไง
และ เตรียมงานสอนสัมมนานะครับผม ในช่วง สองปีสุดท้ายนะคือปีปริญญาโทนะ ขอบอกว่าหลักสูตรตรีควบโทนะ ของไอเพนนะ เขาเรียนหกปีครับมาด้วยเรื่อง แกท-แพท ครั้งนี้ดีกว่า ขอบอกว่าแกตนะ หกสิบข้อ แกดนะยี่สิบข้อนะครับผม ในทั้งบทความนะท่านผู้ชมต้องฝนให้ได้สามสิบแปดแท็กนะถึงจะร้อยถึงจะได้หนึ่งร้อยห้าสิบเต็ม และ เทคนิคเพิ่มเติมก็คือลองสังเกตคำว่าดังกล่าวหรือเหล่านี้ นะ ถ้าไม่มีคำพวกนี้คั่นนะก็แสดงว่าให้ลากจากตัวใหญ่ ส่วนคำว่าดังกล่าวหรือเหล่านี้หรือ หรืออะไรก็แล้วแต่ที่เป็นคำเชื่อมเหมารวมนะ ก็ให้ลากแต่ตัวย่อยนะเพราะถ้าไม่ลากแต่ตัวย่อยก็จะไม่ครบ ก็จะไม่ครบสามสิบแปดแท็ก ในทั้งสิ้นสามบทความคือเฉลี่ยบทความละสิบเก้าแท็ก อย่างเช่นบทความแรกถ้ามีสิบแปดแท็กบทความที่สองก็ต้องมียี่สิบแท็กนะถ้าไม่ครบแท็ก ถือว่า ถือว่าโดนหักสี่คะแนนเหมือนกัน แต่ข้อควรระวังคือถ้าเราโยงแต่ตัวใหญ่ เราจะถูกหัก ที่แท็กละสาม เราจะถูกหักแท็กละสามนะครับผมแท็กละสามคะแนนนะส่วนแท็กย่อยก็ อดไปจำนวนทั้งหมดจำนวนลูกศรคูณด้วยแท็กย่อยนะครับผม แท็กย่อยที่ลากหาแท็กใหญ่อีกตัวหนึ่งนะครับผมครับ ก็นี่ก็คือเทคนิคเล็กๆน้อยๆของ GAT เชื่อมโยง ส่วน GAT อังกฤษปีนี้ทุก part ออกเท่ากันนะฮะคือ reading ออกสิบห้าข้อ grammar สิบห้าข้อ ประกอบด้วย error ห้าข้อ นะครับ และ reading สิบ ข้อ และ converb ปีนี้สิบห้าข้อมาแบบโคตรโหดฮะ และ vocab ปีนี้ก็สิบห้าข้อครับผม เป็นไงอ่ะเป็นไรรถยางแบนเหรอ เออ เอาละครับท่านผู้ชมครับผมก็มาถึงสนามสอบนะเวลานี้เป็นเวลาแปดนาฬิกาห้านาทีนะเหลืออีกยี่สิบห้านาทีก็จะเริ่มทำข้อสอบได้แล้วนะ ก็เหลือเวลาอีกสิบนาที ก่อนที่จะเข้าห้องสอบนะครับผม เทคนิคสำคัญเลยอะ ปีนี้มีการลบคะแนนสามคะแนนสำหรับ GAT เชื่อมโยงเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมหากต้องการให้เต็มหนึ่งร้อยห้าสิบนะควรทำอย่างน้อยสามสิบแปดแท็กนะ ควรทำสามสิบแปดแท็ก ห้ามขาดและห้ามเกินห้ามลงผิดนะ ทั้งหมดหมดความรวมกันแล้วได้สามสิบแปดนะ สามสิบแปดย้ำสามสิบแปด ครับ สามสิบแปดแท็กนะผม สามสิบแปดแท็กนะ
โอ้ย
สอบ
โหลงยูทูบอ่ะ
แกตเชื่อมโยงแกตอังกฤษแล้วสอบแผ่นหนึ่งกันป่ะเนี่ย
แต่รู้แล้วกูเพิ่งเลิกกันอ่ะ
สอบสอบสอบแผ่นอะไรมั่งแผ่นอะไรมั่งแผ่นอะไรมั่ง
ไม่ลืมบอกว่า เดือนนึงเนี่ย
แผ่นอะไรมั่ง
ประมาณห้าแผ่นอ่ะ
ว่าหนึ่งห้าหนึ่งห้าเจ็ด
อ่า ห้าเจ็ด กินข้าวอยู่
แอนก็สอบหนึ่งห้าเจ็ดใช่ป่ะ
เปล่า ไม่ได้สอบอะไรเลย มาเป็นเพื่อนเพื่อน แอลสอบทุกแผ่นอ่ะอู เจอได้ทุกวัน
ไม่ใช่
ร้านแถวบ้านมัน แถวบ้านแถวมันก็มา มันหน้าปากซอยหน้าบ้านเขาเลย ต้องการอะไรอ่ะอู ถ่ายทรงผมพี่หน่อย โอ้ถ่ายทรงผมหน่อย สวยป่ะ เฮ้ยแต่อย่างนี้มันก็น่ารักดีออก เหมือนเด็กมหนึ่งอ่ะแบบแต่ว่าเป็นเด็กมหนึ่งไปครั้งอ่ะ
อ้าวหรอครับก็ลงไงเพื่อนเพื่อนผมคงจะซ้อมสอบแล้วนะ โอ้สวัสดี ก็เราก็ผมก็อยู่หน้าห้องสอบนะห้องเจ็ดสี่ศูนย์หนึ่งนะฮะก็เป็นคาบแรกก็สอบวิชา แกต นะ พอหมดครึ่งคาบก็เท่ากับว่าแจกข้อสอบไปแล้วหนึ่งฉบับ นะต้องเปลี่ยนฉบับนะ ดังนั้น เวลาการทำแกะอังกฤษนะก็จะของคุณก็จะจำกัดมากๆนะไม่เหมือนการทำแกะเชื่อมโยง นะ เอาละครับเพื่อนๆครับได้เวลาเข้าห้องสอบแล้วครับสู้ๆ นี่ก็ใกล้ คาบเวลาสอบของวิชาแพทหนึ่งแล้วนะครับผม ความถนัดทางคณิตศาสตร์ นะ
และยังมีอายุการใช้งาน ถ้าผู้เข้าสอบท่านใด ไม่มีบัตรแสดงตนดังกล่าวไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบครับ
อ้าว
อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบมีดังต่อไปนี้ปากกาดินสอดำสองบีและยางลบ ท่านผู้เข้าสอบนำเครื่องคิดเลขหรืออุปกรณ์อื่นใดที่ใช้ในการคิดเลขหรือการช่วยจำเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเข้าห้องสอบ ผู้เข้าสอบสามารถนำนาฬิกาเข้าห้องสอบได้แต่ต้องเป็นนาฬิกาธรรมดา ที่ใช้อยู่เวลานั้น ผู้ที่เข้าสอบได้ต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่าขึ้นไปเท่านั้น ที่นี่ เสียงจากสนามสอบโรงเรียน Rayongwittayakom ภาคเวลานี้จะเป็นการสอบวิชาความถนัดทางคณิตศาสตร์ ขอให้ผู้เข้าสอบเตรียมหลักฐานในการเข้าห้องสอบ คือบัตรประจำตัวประชาชนหรือบัตรนักเรียนที่มีรูปถ่ายหรือบัตรที่ออกให้โดยทางราชการที่มีรูปถ่ายตัวจริงและยังมีอายุการใช้งานถ้าผู้เข้าสอบท่านใดไม่มีบัตรแสดงตนดังกล่าวไม่อนุญาตให้เข้าห้องสอบครับ อุปกรณ์ที่ใช้ในการสอบมีดังต่อไปนี้ปากกาดินสอดำสองบีและลบ ห้ามผู้เข้าสอบนำเครื่องคิดเลขหรืออุปกรณ์อื่นใดที่ใช้ในการคิดเลขหรือการช่วยจำเครื่องมือสื่อสารทุกชนิดเข้าห้องสอบผู้เข้าสอบสามารถนำนาฬิกาเข้าห้องสอบได้แต่ต้องเป็นนาฬิกาธรรมดาที่ใช้ดูเวลาเท่านั้น ผู้ที่เข้าสอบได้ต้องเป็นผู้ที่กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกหรือเทียบเท่าขึ้นไปเท่านั้น
เอาละครับก็มาถึงเนี่ยฮะ ช่วงคาบเวลาของการสอบหนึ่งนี่ก็เหลือเวลาไปประมาณสิบนาทีก่อนที่จะเข้าสอบนะครับ เรียกว่าทำเต็มที่ทั้งเนี้ยสู้ๆครั้งสุดท้ายแล้วก่อนแอแต่ยังไม่สุดท้ายเพราะยังเหลืออีกรอบหนึ่งคือปลายเมษาใช่ป่ะครับท่านผู้ชม
ทำอะไรอู
<laughs> อะไรการจ้ะ เป็นไงบ้างครับกับวิชาถึงนะใครคำพบทุกข้อมั่ง เม้น ใครคำครบทุกข้อมั่งเม้น ใน ข้อไหนตอบอะไรเม้น ข้อไหนคิดยังไงก็เม้น สำหรับพรุ่งนี้เช้าก็พบกับวิชาแพทย์สองแพทย์ห้านะครับผม สนาม รอบนี้ผมไม่ได้สอบแพทย์ห้ากับท่านผู้ชมด้วยต้องเสียต้องขอโทษและเสียใจกับท่านผู้ชมด้วยนะครับผม ก็สำหรับรายการ Rayongwit Admissions EP หกสี่วันนี้ก็ขอ ครับลาไปก่อนนะฮะ อี พี หกสี่แล้ว ส่วน อี พี หน้า อี พี หกห้า ก็คือวันที่สองของการสอบ GAT-PAT นะ เป็นวิชาแพทสอง นะครับผมแพทสองวิทยาศาสตร์นะแพทสามวิศวะนะครับผม ก็พบใหม่ได้ใน อี พี หกห้า และ อี พี หกหก นะฮะสำหรับ อี พี หกสี่ ของวันนี้ก็ขอกล่าวว่าสวัสดีครับ